สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่นักเตะไทยนั้นในต่างแดนได้โชว์ฟอร์มทำผลงานลงสนามกันไปทุกคนว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของลีกเยอรมันในลีกอันดับที่สามของเยอรมันกับลูกครึ่งไทยที่กำลังตกเป็นประเด็นนักเตะที่แฟนบอลไทยอยากให้มาเล่นกับทีมชาติไทยอย่างฟลิกพาสเคอร์ กองกลางตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมันที่กำลังโลดแล่นอยู่ในทีม บี ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเจ้าตัวเพิ่งมีโปรแกรมลงแข่งขันในเกมลีกาสามของเยอรมันนัดที่สิบเจ็ดของฤดูกาลที่ดอร์ทมุนด์ทีม บี ได้เล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอสฟาเวเฮนบิสบาเดนโดยในเกมนัดนี้นั้นฟิลิปพาสเคอร์ออกสตาร์ทจากมานะสำรองโดยเทลเกมคู่นี้ไปทางฝั่งของทีมเยือนสร้างเซอร์ไพรส์ฉวยโอกาสขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่แปดจากลูกเตะมุมที่โอเลสติสคิโอมอสโซกลูวิ่งมาโขกคนเดียวเข้าประตูไปแต่หลังจากถูกประตูขึ้นนำไปแล้วดอร์ทมุนด์ทีม บี ก็เดินเครื่องบุกใส่ทางด้านของเวเฮนวิสบาเดนก็จะมาตามตีเสมอได้สำเร็จจากคอดี้พาวลิน่าในนาทีที่สิบหกโดยหลังจากตีเสมอได้สำเร็จเกมก็เหมือนจะกลายเป็นของเจ้าบ้านแทบทั้งหมดก่อนเจ้าบ้านจะมาได้เปรียบตัวผู้เล่นจากจังหวะที่ทีมเยือนนั้นต้องมาเหลือตัวผู้เล่นสิบคนโดยเป็นยาคอบเซนที่ทำฟาวล์จากการเป็นกองหลังคนสุดท้ายเลยถูกไล่ออกจากสนามไปทำให้กลายเป็นทางด้านของเจ้าบ้านได้ไปฝ่ายครองบอลบุกใส่ตลอดแต่ทีมเยือนที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่ามาได้ประตูจากฟาติคายาในนาทีที่เจ็ดสิบสองหลังจากที่ดอร์ทมุนด์บีนั้นต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังอีกครั้งทำให้เจ้าบ้านต้องเดินหน้าบุกใส่สถานเดียวก็จะมาได้ประตูเสมอในช่วงนาทีที่เก้าสิบจากอันโตนิโอโฟติสุดท้ายจบเกมเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ทีม บี เปิดบ้านเสมอกับ เอสฟาเวเฮนบิสบาเดนที่เหลือสิบคนสองประตูต่อสองโดยการพลาดเก็บสามคะแนนในเกมนัดนี้ทำให้ดอร์ทมุนด์ทีม บี มีเพียงแค่ยี่สิบสองคะแนนหล่นไปรั้งอยู่อันดับที่สิบสามของตารางซึ่งในเกมนัดนี้นั้นฟลิกพาสเคอร์ได้ลงสนามมาในฐานะตัวสำรองตั้งแต่ครึ่งแรกนาทีที่ยี่สิบเอ็ดแต่ผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีนักได้เพียงจ่ายบอลไปมาเป็นส่วนใหญ่โดยมีสถิติจ่ายบอลสำเร็จสี่สิบจากสี่สิบสามครั้ง key pass หนึ่งครั้งบอลยาวสองจากสองครั้งส่วนในเกมรับก็มีบทบาทน้อยมีตัดบอลสำเร็จหนึ่งครั้งดวลหนึ่งต่อหนึ่งชนะสองจากหกครั้งและดวลลูกกลางอากาศสำเร็จหนึ่งจากสองครั้งส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีมดอร์ทมุนด์ทีม บี นั้นจะเป็นเกมเยอรมันลีกาสามที่ทีมต้องบุกไปเยือนสตุ๊ตการ์ททีม บี ในวันเสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อจากทางฝั่งของเยอรมัน เรามาดูกันที่ลูกครึ่งที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีกรองของสเปนกันบ้างกับจูซุซับเบล สุดหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมซูกุด้านัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลที่กอร์โดบาจะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของเตเนริเฟ่ โดยทางฝั่งของจูซุซับเบลนั้นออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรองของทีมอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เกมในกลุ่มคู่นี้นั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่เกือบออกนำก่อนจากจุดโทษ แต่อังเคลโรดิเกสยิงไปติดเซฟทางด้านของคาร์ลอสมารินทำให้เจ้าบ้านนั้นรอดตัวไปในจังหวะนี้ หลังจากรอดเสียประตูเร็วทำให้เจ้าบ้านกอร์โดบากลายเป็นฝ่ายเดินหน้าบุกเข้าใส่อย่างหนัก และในนาทีสุดท้ายของก่อนจบครึ่งแรกอันโตนิโอคาซัสวิ่งมาโขกเข้าประตูไปในนาทีที่ สี่สิบห้า ส่งให้กอร์โดบานั้นขึ้นนำไปก่อน กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังยังคงเป็นเจ้าบ้านกอร์โดบาที่เดินหน้าบุกเข้าใส่ก่อนสุดท้ายในช่วงท้ายเกมจะมาเบิ้ลสองประตูจากลูกโขกของอัลดิวสันนาทีที่ แปดสิบสาม และอเล็กซ์ซาร่าที่วิ่งมาซัดเข้าไปในช่วงทดเจ็บ จบเกมกอร์โดบาเปิดบ้านถล่มเตเนริเฟ่สามประตูต่อศูนย์ โดยในเกมนัดนี้นั้นจูดเบลไม่ได้ถูกส่งลงสนามโดย สาม คะแนนในเกมนัดนี้นั้นทำให้กอร์โดบามีเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนน ขยับขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง โดยโปรแกรมนัดถัดไปของกอร์โดบานั้นจะเป็นเกมซกูด้าสเปนนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลที่กอร์โดบาจะต้องออกไปเยือนเลบานเต้ ในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาที่ทางฝั่งของลีกเอเชียกันบ้าง มาเริ่มกันที่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ ตัวรุกของทีมคริสซัปโปโร ที่ในเกมนัดนี้นั้นยังคงไม่มีชื่อเจ้าเช็คอยู่ในทีม เนื่องจากซัปโปโรนั้นเลือกจะเก็บเจ้าเช็คเอาไว้ให้พร้อมที่สุดก่อนมาเล่นทีมชาติไทย โดยเป็นเกมที่ซัปโปโรนั้นที่กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตกชั้นไปเล่นในเจลีกทูจะได้เล่นในบ้านนัดสุดท้าย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาชิวะเรโซที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่ โดยในเกมนัดนี้นั้นเจ้าบ้านซัปโปโรที่แม้จะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แต่ก็ยังไว้ลายในการเล่นในบ้านนัดสุดท้ายได้ประตูออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ห้าจากโทมิกิคอนโดหลุดไปแตะหลบผู้รักษาประตูก่อนยิงง่ายๆเข้าไป ก่อนที่ในช่วงท้ายครึ่งแรกคาชิวะเรโซจะมาได้มาโฮโซยะซัดเข้าประตูไปนาทีที่ สี่สิบ แต่สุดท้ายผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ ก่อนริบประตูคืนจากจังหวะที่ไปชนใส่ดาฮาจิโอกาบูระก่อนแต่สุดท้ายกลายเป็นลูกฟาวล์ของซัปโปโรที่ได้เล่นลูกฟรีคิก ส่วนเรโซก็พลาดได้ประตูตีเสมอไปก่อนที่ทางด้านของในครึ่งเวลาหลังนั้นทั้งสองทีมจะทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมเป็นซัปโปโรเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคาชิวะเรโซหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทางด้านของซัปโปโรนั้นมีเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนน จบที่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนตกชั้นไปเล่นเจลีกทูในฤดูกาลหน้า ส่วนผลงานของพี่เช็คกับซัปโปโรในซีซั่นนี้นั้นถือว่าไม่ค่อยโสภามากนัก เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดทั้งซีซั่นทำให้เจ้าตัวนั้นลงเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไป สอง ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ต่อจากนี้พี่เช็คจะมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยสู้ศึกฟุตบอลอาเซียนคัพต่อไป มาพูดถึงเจ้าเช็คกันแล้วมาพูดถึงเจ้าบุ๊กกันบ้างที่สถานการณ์ในตอนนี้นั้นถึงแม้ว่า muangthongunited จะประกาศผ่านทางเพจสโมสรอย่างเป็นทางการในการดึงตัวบุ๊กกลับมาร่วมทีมในเลกที่สองแต่เจ้าตัวก็ยังคงอยู่ซ้อมกับอุระวะเรดจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลโดยนัดนี้เป็นเกมเจลีกนัดสุดท้ายที่อุระวะเรดไดมอนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เอสเงียตะโดย detail เกมคู่นี้นั้นค่อนข้างเงียบเหงาจบลงด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ท้ายสุดท้ายอุระวะเรดไดมอนด์นั้นเก็บแต้มเพิ่มได้หนึ่งคะแนนมีเพิ่มเป็นสี่สิบเจ็ดคะแนนหล่นไปจบที่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนโดยในเกมนัดนี้นั้นแม้เจ้าบุ๊กจะไม่มีชื่อแม้กระทั่งในมานะสำรองแต่เจ้าตัวก็ยังได้โอกาสไปบอกลาแฟนบอลอุระวะเรดในสนามเราไปฟังเสียงเจ้าบุ๊กในการกล่าวอำลาแฟนบอลในสนามกัน
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผมได้อยู่ที่นี่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกับผมมากครับ ผมรู้สึกดีใจและมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลอุราวะเรด จากนี้ผมไม่ได้อยู่กับทีมแล้ว ผมขออวยพรให้ทีมอุราวะเรดประสบความสำเร็จตลอดไปครับ ผมหวังว่าจะมีโอกาสสักวัน ได้กลับมาที่สโมสรแห่งนี้ แล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลอุราวะเรดอีกครั้งครับ
สรุปผลงานของเจ้าบุ๊กในการเล่นกับอุระวะเรดไดมอนด์ในซีซั่นนี้ ถือว่าเจ้าบุ๊กนั้นได้โอกาสลงเล่นค่อนข้างน้อย โดยได้โอกาสลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดทำไปหนึ่งแอสซิสต์ โดยหลังจากจบเกมนัดนี้เจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญาจะมาเข้าแคมป์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลอาเซียนคัพต่อไป จากที่เรามาพูดถึงทางฝั่งของนักเตะญี่ปุ่นกันแล้ว เรามาพูดถึงทางฝั่งของประเทศอินโดนีเซียกันบ้าง ที่แม้จะมีโปรแกรมการแข่งขันในศูนย์บอล เอ เอ็ม Mitsubishi Electric ครับแต่อินโดนีเซียซูเปอร์ลีกานั้นไม่หยุดแข่งขันกัน โดยทางฝั่งของเอเลียสดอเลาะนั้นก็หลังดีกรีทีมชาติไทย ที่ค้าแข่งอยู่กับบาหลียูไนเต็ด ลงเล่นในเกมอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกานัดที่ สิบสอง ของฤดูกาล ในเกมที่บาหลียูไนเต็ดนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส เอ็ม มาคัสซาโดยในเกมนัดนี้นั้นเอเลียสดอเลาะได้ออกสตาร์ทเป็นเซตผู้เล่นตัวจริงอีกครั้ง โดยในเกมนัดนี้ในครึ่งเวลาแรกจบลงกันแบบเงียบเหงาไม่มีประตูเกิดขึ้น ก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือน พี เอ็ม มาคัสซาไม่ได้ประตูออกนำเร็วจากไดซึเกะซากาอินาทีที่ สี่สิบเจ็ด โดยเกมทำท่าจะจบที่ชัยชนะของทีมเยือน แต่เจ้าบ้านก็ไม่ยอมแพ้มาได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากมูฮัมหมัดซัมซุดดินนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ จบเกมเป็นบาหลียูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ พี เอ็ม มาคัสซา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้หลังจบเกมนี้บาหลียูไนเต็ดเก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งคะแนน แต่ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเป็นเกมที่สามติดต่อกันแล้ว ทำให้คะแนนของบาหลียูไนเต็ดมีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน หล่นไปรั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง ตามหลังจากฝูงเปอร์เซบายาสุราบายาเพิ่มเป็น เก้า คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ส่วนเกมนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะเป็นเกมกลางสัปดาห์ ที่บาหลียูไนเต็ดนั้นจะต้องออกไปเยือน พี ไอ เอส ซามารัง ในวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่นี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ